ไม่ ว้ายเจ้าไปใช้มาตั้งโดนบ่เห็นนึก
สวัสดีปีใหม่เด้อยังเขิ่งเด้อ
บ่ดีบ่ดี
เออเออเออ ไป ไปหา เรายามมองคือเก่านั่นแหละ
บ่
เออบ่ได้พ้อกันโดนนะเฮา
เจ้าไปเรื่องยังไม่บอกให้ฟังแน่
นิทานก้อมดิ
อ๋อตอนนั้นคนมักเลย
เอ้ยมักอยู่มักอยู่
คนฟังนิทานก้อมเจ้าเรามักแห้งเลย
เออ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 
วันนี้มีเรื่องยังมาบอกไปลองฟังเลยบ่
มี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 เออเอาเรื่องแรกก่อนเนาะเออ เรื่องว่าหลวงพ่อญาติกันหลอนกัน
ญาติกันหลอน
เออ
ว่าไม่รู้บาคือบ่ญาติกันหลอน
ว้ายญาติกันเทศกันแล้วเนาะเป็นตะกี้นะพี่น้องเพราะบุญเดือนสี่บุญพระเวทเนาะ
อืม
เออแต่ละบ้านมันก็สิมีพระมาเทศเออเทศกันหลอนก็เอิ้นเทศเทศมหาศาสตร์เออเออเออ
รู้ห้องเพลงกันบ่
เออแมนแมนแมนพอเทศแล้วคนก็สิแห่กันหลอนมาถวายกันเทศ
อ่า
เออมันนี่มีหัวพ่อองค์หนึ่ง
อืม
เพิ่นรถขึ้นไปเทศ เพิ่นรถเทศบ่ยอมลง
ว้าย
เออบ่ได้ยินเสียงกันเทศใกล้สิจบมาละแต่ว่าได้ยินเสียงแห่กันหลอนเข้ามาใกล้สิฮอดวัดแล้ว
เออ
ลงอ่ะบัดเออว่าสิเอากันนั่นต่อนะ
ว้าย โอ้ยกันเทศ
แม่นบัดองค์ที่กำลัง เหมือนแล้วเนาะเอ้ยมันก็บ่ยอมลงเด้ว่าซั่นได้กระทนลำบากเลย
ว่า ว่า
ซัดขึ้นใส่กระมับโอ้ย
ดึกกระโถนใส่หัวหลวงพ่อบ่โอ้
ดึกกระโถน แม่น ดึกขึ้นธรรมาสน์ไปฟาดกระมับหลวงพ่อองค์ที่เทศอยู่นั่น
ว้าย
เฮ้ยน้ำหมากแตก อาบนะอาบกระบงอาบจีวรแล้วโอ้ยอาบประกุ้มแล้วเบิดเลย
ว้ายปานเลือดที่สุด
โอ้ยไม่ออกยังก็ให้มัน
โอ้ย
ว่าเป็นหัวเราแตก
โอ้ที่แท้มันลำบากในกระโถน
เออคือคือคือเพิ่นนั่นนะเพิ่นเทศจบที่จบแล้วเพิ่นได้ยินกันหลอนเข้ามาเพิ่นก็กลับไปเทศใหม่
โอ้นี่ความโลภมากแล้วเนาะ
เออ แม่นโอ้ยบ่ว่าแต่โยมนะพระก็เป็นเนาะ
สากัน
แม่น
โอ้ยทำข่าวเขาเว้ยเนาะ
เออเออเออ
พระผิดกันแม่โอ้ย
พระผิดกันกับโยม
เออ
เออก็มี
ผิดกันเองพร้อมเลยพระก็พระย่านนี้ได้เลื่อน
แม่น เออ
ว่าเจ้ามีรถเก๋งมีเงินเดือน
แม่น
พระอีกองค์นึงว่าเจ้าไล่ขายของ
เออ เออ
ว้ายมันระบบทางอะเนาะ
อะไรขายของคือจังมาสึกแล้ว
เออ เอาเมียอีกด้วยเลยมั้ง
ว้าย คือจังว่ามักแต่มักแต่ตั้งแต่นุ่งสบงคุณเป็นเรื่องเป็นเล่าว
ว้ายมันผิดได้ ผิดได้เป็นพระมหามักยม บ่เถอะนี่เอามามามาฟังเรื่องของข่อยนี่
เขาเบาถึงไงเนี่ย อ่าอ่าอ่าต่อเจ้า
เรื่องของข่อยมีว่า
อืม
มีหมอหนึ่งเป็นพระเข้าไปในเมือง
อืม
บ่เคยเข้าเมืองให้ชัว
อืม
อ่าเพิ่นขายงัวได้
อืม
ก็เลยบอกว่าไปหาเที่ยวผับเราไว้กัน
เออ
ตอนนั้นมันยังบ่มีโควิดหรอก
เออเออ
ได้แล้วไปนั่งกินเขาก็มีดนตรีเล่นดนตรีกินเหล้ากัน
เออ
เพิ่นปวดท้องบัดนี้ปวดขี้
เออ
โอ้ยอยู่ใส่ล้อวะนี่
เออ
ก็บ่จักถามเขาเลย
บ่จักถาม
บ่จักถามนั่งควันอยู่
บ้านนอก เออ
ว่านี่ มันมีบันไดขึ้นไปชั้นเทิง
เออ
เพิ่นก็ยังหาตัวก็เห็นบ้าสงสัยมันดีชั้นสองว่าว่า
เออ
เพิ่นก็เลยขึ้นไป
เออ
อ้าวไปเห็นห้องเก็บของบ่มืดๆเนาะ
ครับครับมันมีสองชั้น
อ่าห้องเก็บของพวกตัวตัวโอซ้ำพวกขวดเหล้าอย่างนะ
เออ เออ เออเออ
บ้านนี้ไปแล้วมันก็พบผู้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 สลัวสลัว
มันบ่มีห้องน้ำ
เพิ่นเห็นหูบัดโอ้ยบ่ไหวแล้วโอ้ยเห็นปองก็คืออยู่บ้านนอกเนาะ
<laughs> ว้าย เออ
อยู่บ้านนอกนี่ห้องส้วมสมัยก่อนนั่น
เออ
คันว่ามีปองนี่ขี่แล้วแต่เฮือนพุ่น
ว้าย
เพิ่นก็ได้ว่าเอาเห็นคือกันนะมั้ง
เออ
มันก็ถอดทรงได้ก็ใส่แล้วเพิ่น
ว้ายพวด <laughs> ขี้กระจาย
จับน้ำ จับน้ำจับตอนแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
พอเสร็จเรียบร้อยหาไม้แกงเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยลงมาบัดว่าสบายท้องอันนี้
เออ เออแม่น
ดนตรีเงียบเลย
ไง
เงียบหมดปานภาษา
คนแตกเบิดมีเบิดบ่
บ่มีเลย
ว้าย
นี่แต่ว่าห้าบ่อย
เกิดยังขึ้น
กำลังเอาผ้านี่เช็ดโต๊ะหยังเปื้อนๆเอ้าไอ้เจ้าไปอยู่ไสมาคือโชคดีแท้
เออ
เอามาเนี่ยมาไม่ยังล่ะ
เออ
โอ้ยจังไม่ยังอยู่ดีๆนี่พัดลมมันก็พัดขี่ปิวว้าวเต็
โอ้ ย
ม เต็มห้อง
ขี้
ถือหัวถือหัวกันทั้งนักดนตรีทั้งแขกแขกนี่บ้าน
แตก เป็นกี่หมอนี่
เอ้ยพอดีเราตันดังตอนนี้เราเลยบ่จักว่าเหม็นขี้จังหวะ เลยบ่กล้าบอกว่ามันขี้ใครนี่ละ
โอ้ยลองบอกมึงดิเลยดิ
ว้ายเตืบเตืบเลยไม่ร้องเลย
โอ้ยฮ่าฮ่าเรื่องนี้ฮะ
อ้าวเอาแล้วเจ้ามีเรื่องอะไรอีกมามามา
เอาเรื่องนี้ขี้คือกัน
เอาเนี่ย
ว่านี่ช่วยขี้สู้
ช่วยขี่สู้เป็นยังไง
เออ เราเป็นคนมักกิน
โอ้ย
มื้อนั้นมีบุญบ้านบ้านหนึ่ง
อ่า
เพิ่นก็ประมาณว่าไปตรวจกินนี่แหละ
โอ้
คือตะกี้เนาะสมัยตะกี้
ไม่ความก็มักตัวเงี้ยจะก่อนเลย
<laughs> ตรวจจนสงขาด
เออ
คือตะกี้เนาะเขาเจ้ามีบุญบ้านเขาเจ้าบ้านขึ้นบ้านได้เขาเจ้าสิเลี้ยงแขกต้อนรับไทยไปมาเอิ้นไทยไปไทยมาเนาะ
เออ แมน เออ
เออเพราะว่าสิเลี้ยงข้าวปุ้นเลี้ยงต้มซีน
เออ
เออ
ของแซ่บมั้ย
ขึ้นมาขึ้นบ้านไหนก็ได้กินเออ พอนี้ช่วย แล้วก็ไปตรวจกินแล้วคืนนี้ไหนก็เขาถามว่าจะกินข้าวแล้วบ่พ่อใหญ่บ่แล้วบ่ทันได้กิน
เนาะ ว้าย
เออ
คือตัวไปสร้างเดี๋ยวเว้ย
เออแล้วก็กิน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 เฝ้ากินเฝ้านี้นี่กันนี้แล้วก็ขึ้นเฮือนใหม่ต่อ
อ่า โอ้
กะว่าสิของหลายเฮือนเออพ่อใหญ่นี่
ยบ่ใครเลย
ขึ้นเฮือนสองเฮือนสามเฮือนสี่เฮือนหลังที่ห้าบัดนี้เพิ่นอิ่ม
อ่าอ่า อ่า อ่า
อิ่มคักท้องปุ้งโอ้ยมันมันสู้จก
อ่า
ก้าวขึ้นกันไดกันที่สาม
อ่า
ขี้แตกหัว
ยเราบ่ตากันเลยเว้ย
เอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่เกยเอ้ย
กินหลายมันขี้แตกเลยวะ
แตกได้กางเกง
เออ
แตกได้ส่ง
เออ
ก็เจ้าละท่วงเพิ่นเพิ่นละอายเพิ่นละเป้าแล่นไปล้างอยู่ สั่งสั่งแตงเขา
เออ โอ
ใส่กินใส่อาบโอ
้ย พี่น้อง้จำไว้เลยจำไว้เลย
ย สิพวกผ้าอะไร
พูดกินมันเป็นเรื่องผิดหรอกแต่ว่าอย่ามันพอด
แม่น
พอกินหลายจนขี้แตกจนหักแตกมันบ่แม่นไง
กินยืนกี่สู้
เขาจะบอกใช่ไง
เออ
ไปฮอดลูกฮอดหลานนะ
เออเออ เอาจำดีซะมัน
เอาพ่อบ่
ว่าว่า
เอาเอาเอาคนพี่น้องมาเกินจะได้
ไว้อย่าลืมกดไลค์ให้มันเด้อช่องนี้ผีดุกว่า
ว้า
เออกดแชร์กด
แม่น
ตะไคร้น้ำเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพอโดยเฉพาะที่ทางความนี่มักม้วนแน่นะนี่เมียกหลายเลย
กระดิ่งน้ำเนี่ย เออเออเออ เดี๋ยวยายเจิงยายเขิ่งสิมาเว้าให้ฟังอีก
อ่า
เออเดี๋ยวนะเตรียมนี่ลาไปก่อนบ๊ายบาย
อ่า อ่าโชคดีโชคดีพี่น้อง
เย้